นะครับผม วันนี้เราก็มาส่งตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ท่านลูกค้าเก่านะครับ อ่า ชุดที่สาม เฉพาะชุดไฟนะ แล้วก็มีชุดปั๊มถ้าจำได้เนาะนี่ ชุดปั๊มน้ำตัวนี้ก็เนี่ย นี่นะ ก็เอาเพิ่ม เอาเพิ่มอีก ตัวนี้สั่งเป็นตัวใหญ่เลยนะครับผม อ่า แกจะเอาตัวเก่ามาใส่ แต่ตัวนี้ก็ใช้โซล่าเซลล์ตู้เหมือนกัน ตู้ ผมประกอบเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ สิบสองกิโลวัตต์ นี่ครับ ครับ สิบสองกิโลวัตต์ สี่สิบ มอสเฟตนะครับนี่ อ่า ที่ผมไปติดให้หลาย งานเนาะ ที่เปิดแอร์ห้าหกตัวได้เลยตัวนี้นะครับ อ่า พัดลมก็เป็นลมตัวใหญ่ ขนาดห้านิ้วเลยนะครับ ขนาดห้านิ้วเลย นี่ พัดลม พัดลม พัดลมจีนนะครับ พัดลมจีน แรงเลยแหละ อย่างแรง ครับ อ่า เดี๋ยว นี่สตาร์ทที่โวลต์ต่ำ ตัวนี้ก็คือช็อตตัด ป้องกันช็อต ป้องกันดูด ผิดขั้วตัดนะครับ ใส่ผิดขั้วตัดเลยเนาะ ตามคลิปที่ลงให้หลายๆคลิปแล้ว อ่า อันนี้ก็มาส่งแก เดี๋ยว ไปดูในบ้านก่อน ว่าใช้ไปกี่ตัว <coughs> นี่ คุณพี่ถ้าจำชื่อไม่ผิด น่าจะชื่อพี่ พี่นนท์ใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> เป็นไงใช้โซลาร์เซลล์ ค่าไฟลดลงมาเยอะไหม
ยี่สิบหกบาท
<laughs> เดือนหนึ่งใช่ไหม
เดือนละยี่สิบหกบาท
ยี่สิบหกบาท เพราะว่าใช้ไปสองตู้เลยเนาะ
ใช่
แล้วผมขอดูตู้ด้านในได้ไหมใช้อะไรบ้าง ยังอยู่ไหม ยังใช้ดีอยู่ไหม อันนี้ประกันให้สองปีนะครับ <coughs> ดูแลตลอด ต้องถามพี่นนท์ดูว่าการบริการเป็นยังไง นะครับ นี่ โอ้โห อ๋อนึกว่าแบต โอ้ จัดระบบใหม่แล้ว นี่ นี่ยังเป็น เอ็น เอ็ม ซี เนาะ
เอ็น เอ็ม ซี
อาใช้กี่ปีแล้ว เอ็น เอ็ม ซี นี่
สามปีแล้ว
สามปีแล้วเนาะ เออ ใช้ดี นี่ครับ ตัวนี้ อืม ตัวนี้ก็ สิบสอง เค อันนี้ สี่สิบ มอสเฟตเหมือนกันนี่ ในตัวที่ ตัวนั้นมันกี่ เค สิบ ใช่ไหม หรือ หรือ หรือหก
สิบ
ตัวนี้สิบ <coughs> นี่นะครับ สิบ ตัวนี้ สิบ กิโลวัตต์นะครับ ขออนุญาตคน อ่ะ เอานี้ก็ได้ อันนี้ สิบ กิโลวัตต์นี่ครับ เออ เปิดไฟหน่อยนี่ อันนี้มีใช้อะไรบ้างนี่ ปั๊มนงปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ แอร์สามตัว
แอร์สามตัว ตู้เย็น ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย
บ้านบ้านหลังโน้นอันนี้บ้านหลังโน้นบ้านอีกหลังหนึ่ง
อ๋อ อีกหลังหนึ่งทั้งหมด แกมีสามหลังนะ แต่ตอนนี้ที่สั่งมาจะไปหลังที่สี่ใช่ไหม
ใช่
เจาะบาดาลเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ พี่น้องปวดโพ นี่นะครับ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ เป็นประกอบเองนะครับเนี่ย อ่า เอ็น เอ็ม ซี คือตอนนี้ผมจะเน้นขายเฉพาะพวกอ่าอินเวอร์เตอร์นะครับพวกอินเวอร์เตอร์พวกนี้แหละคือเน้นกำลังพวกอินเวอร์เตอร์นะครับผมอ่าพวกแบตพวกอะไรพวกแผงให้ท่านไปหาเอาตามชอบเลยนะครับอยากใช้ mono half cell อยากใช้ poly อะไรก็แล้วแต่กี่วัตต์กี่วัตต์นะครับตอนนี้สูงสุดน่าจะแปดร้อยกว่าวัตต์แล้ว แปดร้อยหกสิบวัตต์มาแล้วนะครับ เป็น high volt แต่ว่าแผงใหม่ผมรับประกันอยู่ที่ประมาณ ให้เต็มที่เลยสองปีนะครับแต่จริงๆอ่ะทั่วไปกันหนึ่งปีนะครับ พอแผงใหม่ก็ ไปเลือกซื้อเอาชอบแบบไหน นี่ครับช็อตตัดปิดขั้วตัดเราที่ test ให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับอ่าช็อตตัดปิดขั้วตัด นะครับป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าลัดวงจรตัดเลยนะครับผมเคยมีลัดวงจรมีอะไรตัดเองไหม
มีมีเสียบปลั๊กช็อต
เสียบปลั๊กชอบมันตัดเลยใช่ไหม
ตัด
อ่าแล้วก็นี่
safety ดี
safety ดีไหมการบริการเป็นไงพี่
เยี่ยม
ถ้างั้นมาเอาชุดที่สามที่สี่เนาะ
อ่าถ้าไม่ดีไม่ไม่ไม่ซ้ำ
<laughs> ไม่ซ้ำ <laughs> เมื่อเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะถ้าไม่อร่อยเราไม่ไปกินร้านเดิมใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
โอ้มันแกทำเองหมดนะครับนี่คือสั่งตู้มาดูโอ้ ที่โนทัมเมอร์ผ่านผ่าน Wi-Fi ไหมนี่ผ่านมือถือไหม
ไม่
อ๋อยังเป็นธรรมดาอยู่เนาะ ถ้าเดี๋ยวต่อไปก็เปลี่ยนเดี๋ยวตัวไม่กี่ร้อยผ่านมือถือได้เลยดูได้เราไป
อืม
จริงๆดูได้ทั่วโลกถ้ามีเน็ตมันก็วงจรปิดนั่นแหละทุกวันมันมีแล้ว แล้วก็พวก อินเวอร์เตอร์เดี๋ยวผมก็ทำผ่านระบบ Wi-Fi แล้ว คือดูการทำงานว่าที่บ้านจ่ายไฟยังไงโหลดเท่าไหร่ได้หมดแล้วเดี๋ยว กำลังจะทำไม่แหละกำลังเพราะว่าตู้หนึ่งอ่ะก็ผ่านมือถือผ่านอะไรแล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิปไอตัวแบตในในตัวเนาะ อันนี้มันหมดบ้างไหมหรือว่าถึงเช้าเลย
เช้าตลอด
เช้าตลอดเลย
ไม่ไฟฟ้าไม่ได้เข้ามายุ่ง
ไฟฟ้าไม่ได้ยุ่งเลยอันนี้เสียหกบาทนี่คือค่ารักษาหม้อธรรมเนียม
ค่ารักษาหมอกเออ
ค่าธรรมเนียมนะครับ มีอะไรก็สอบถามพี่หนุ่มได้นะครับนี่ลูกค้าเก่าเอาผมให้เบอร์ผมให้ผมให้เบอร์ไปสองครั้งแล้วนะ
อ่าใช่
นะเนาะเอาเบอร์อีกรอบอันนี้เป็นคลิปใหม่อันนี้ปีหกแปดนะครับ เบอร์เบอร์พี่
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
เก้าศูนย์สอง
ครับ
เก้าแปดแปดหนึ่ง
อ่าสอบ
มิจฉาชีพไม่ต้องโทรมา
มิจฉาชีพไม่ต้องโทรมา call center ตอนนี้ระบาดหนักใช่ไหม
อืม อืมใช่
<laughs> อ่านะครับก็สอบถามแกการใช้งานเป็นยังไงนะครับการบริการผมเป็นยังไงแล้วก็อยากได้แบตสั่งแกได้เลยนี่ประกอบเองนะครับนี่อ่า จากที่แบบคนเริ่มศึกษา
แบตก็ซื้อเหมือนกัน
ครับแต่ว่าก็มาประกอบเองแต่ว่าอ่าอย่างอย่างพี่เริ่มศึกษานี่
ซื้อมา
ยังไงถึงคิดจะจะใช้โซลาร์เซลล์
ก็มันค่าไฟมันเยอะไงค่าไฟมันสูง
อืม
เดือนไหลเกือบหมื่น
เกือบหมื่นทีนี้ก็เริ่มมาทีนี้ก็ถูกใจเลยเนาะ
ก็เลยลอง มันอยู่ที่ใจรักด้วย
เออบางคนเขาบอกว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเนาะถ้าถ้า ถามเขาว่าคุ้มค่าเนี่ยมันใช้เวลาไหม
มันคุ้มคุ้มไม่คุ้มมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าเราเราชอบเราชอบแบบนี้เราก็เออเราเห็นเราทำแล้วมันเพลินเราก็ทำไป
ความสบายใจเนาะ เออ ครับ บางคนบอกว่าลงทุนกี่ปีจะได้คุ้มค่าจะได้ทุนคืน
ไม่ไม่คิดถึงตอนนั้น
อ่า
เพราะว่าเราชอบเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆเออ
ขยายไปเรื่อยเนาะนี่อย่างกระโลงไฟฟ้าย่อมๆดูพี่น้องนู่นนะ นู่นนะ charger อันนี้ก็มีชุดหนึ่งอันนี้จริงๆอ่ะชุดนี้ได้บ้านหลังหนึ่งเลยนะเนี่ย อ่าตู้นี้ก็เปิดแอร์ได้ประมาณสองตัวเลยนะตู้เย็นตู้แช่ทีวีพัดลมเนี่ยนะครับเนี่ย อ่าได้สบาย
ตู้นั้นสามตัว
ฮะ
สาม
ตัวนี้แอร์สามเลยใช่ไหม
สาม
โอ้แอร์สามตัว
หนึ่งสองสามตัวได้สบาย
ตู้เย็นล่ะ
ตู้เย็นก็ใช้อยู่
ตู้เย็นได้แต่ว่าเราเน้นที่กำลังสูงคือแอร์เนาะ
ใช้ได้ยันเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นแหละ
เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเพราะว่าแบตแบตแกมันเยอะ
แต่ว่าเครื่องทำ เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า เปลี่ยนแก๊สเอาง่ายดี
อ๋อเปลี่ยนเป็นแก๊สใช่ไหม เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนี่มันกินไฟเยอะนะมันกระชากไฟเยอะ
รักษาแบต ใช่รักษา
แบตมันจะเสื่อมโทรม
รักษาแบต
อ่านะครับของแกก็สามปีกว่าแล้วแบตเตอรี่เนาะ แต่ตู้ผมนี่ก็ พอๆกันแหละ แต่ว่ามันมีชุดหนึ่งที่มาก่อนคือปั๊มน้ำเนาะ
มาไอ้ไอ้ตู้เนี้ยมาพร้อมโซล่าเซลล์
ไอ มาพร้อมโซลาร์เซลล์ชุดปั๊มน้ำใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
เออ ก็ประมาณกี่ปีเพราะว่าพี่ตอนนั้นใช้แบตดิฟเจลอยู่
สามสามปีแล้วมั้งสามเข้าสี่ปีแล้วมั้ง
เออสี่ปีเนาะประมาณนั้นแหละที่ลงคลิป นะครับก็ที่แรกก็เรียนรู้แกก็เรียนรู้ศึกษามาตั้งแต่ รุ่นดิฟเจลเนาะแบตดิฟเจลน็อกกันนี่แหละที่ผมบอกอ่ะอันนั้นผมก็ไปหลายแสนนะครับอ่าเคลมลูกค้าไปแต่ทีนี้ก็คือ
ใช่
จริงๆอ่ะผมทำลิเธียมก็ทำก่อนหน้านี้แหละแต่ทีนี้ด้วยที่ บี เอ็ม เอส ตอนนั้นยังค่าต่ำอยู่ประมาณ ห้าสิบแอมป์บางทีแปดสิบแอมป์แต่ทุกวันนี้มีถึง สามสี่ร้อย แอมป์แล้ว อันนั้นก็ตัดบ่อยนะครับลูกบางทีลูกค้าเอาไปใช้เปิดแอร์เปิดอะไรแล้วก็ตัดแล้วก็ตัด บี เอ็ม เอส ชอบตัดอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ อ่าแอมป์ที่สูงแล้วค่าแอมป์ น่าจะสี่ห้าร้อยแอมป์ไม่มีจนถึงหกร้อยแล้วนะตัว บี เอ็ม เอส นะครับอันนี้ก็ใช้กันแบบได้สบายแล้วนะครับอ่ะเลือกใส่ไปได้ก็ตามชอบเลยนะครับนี่เนี่ยเพิ่นจากเพิ่นที่แบบ เคยทำมาแบบย่อมย่อมเอาไปมาถูกใจนะครับบางคนค่าไฟหมื่นสี่หมื่นห้านะครับพอติดโซลาร์เซลล์เหลือพันกว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็เป็นความชอบความ อ่า เรียกว่าใจรักดีกว่าเนาะ อ่าเพราะว่าพี่แกนี่ก็ อ่าถามว่าเจ็บมาเยอะไหม ทดลองทดสอบมานี่ทั้งแบตดิฟเจล
โอ้ เจ็บหลาย
บางทีไปซื้อในห้องในห้างมาไม่ประกันเลยนะครับ
เจ็บหลาย
<laughs> เจ็บหลายเลยนะครับเนี่ย
หลาย
อันนี้ไปเจอ งานตะพ่นประกอบให้แบบงานบอร์ดใหญ่ๆหนักๆเลยนี่ นะครับอันนี้ก็สิบสองกิโลวัตต์แล้วก็มาส่งส่งใหม่ตัวเมื่อกี้แหละ อ่ะสนใจก็โทรตามเออสอบถามพี่เขาเอานะครับผม นี่ก็ อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าพัดลมยังเล็กอยู่แต่ว่าแกใช้พัดลมช่วยเนาะตัวหนึ่ง
อ่าใช่
หรือว่าตัวนี้ไม่เท่าไหร่
ไม่ก็คือช่วยไปเฉย
ช่วยไปเฉยพอแล้วเพราะว่าคือห้องเรามันเป็นห้องแบบนี้เนาะบางทีหน้าร้อนนี่เนี่ยแกก็ติดเองเห็นไหม แต่ก่อนมานี่ถ้าดูคลิปผมนะถ้าเป็น เอฟ ซี ผมไปดูนะจะต่างจากนี่เลย ที่แรกของแกจะอยู่ตรงนี้แหละนี่รอยเจาะเห็นไหมนี่ นี่แกก็ศึกษาชอบมาขยายไปเรื่อยใส่แบตเพิ่มอะไรเรื่อยเพราะมันเป็นความชอบอย่างว่าแหละถามหาความคุ้มค่าถามว่ามันคุ้มไหม คุ้มนะครับเนาะ คุ้มแต่ว่ามันก็ หนึ่งด้วยความสุขเลยเนาะ
อืมมันมี
อ่า อ่าเป็นความสุขแล้วเราอยู่แล้วก็ดูนะดูนี่ก็มีความสุขนี่แหละคืออันดับแรกเลยนะครับเป็นความสุขเลยก็ อ่าเวลาว่างเวลาอะไรก็ดูว่าเป็นยังไงก็ศึกษาจากพี่แกแบบ เล็กๆเนี่ยทีนี้ใหญ่ถือว่าใหญ่เยอะหมดไปหลายแสนเนี่ยจะเข้าแบตนี่ก็ลอกไปกี่แสนแล้ว <laughs> นะครับ
จะเป็นล้านอยู่แล้ว
เออจะเป็นล้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความชอบแกก็มันแพงกับ <coughs> พวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้มันมันแพงมากนะครับนี่แบตโมดูลหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นนะนี่ นะ เพราะตัวนี้เป็น สี่สิบแปดหรือว่ายี่สิบสี่แกทำเองอะนะครับผมก็ไม่รู้เพราะว่า เอามาส่งที่แรกอะเริ่มจากดิฟเจลสี่ก้อนก่อนใช่ไหมพี่
พวกแปดดิ
แปดเลยใช่ไหม
แปด
บวมหมดเลย <laughs> ใช้ไม่ใช้ไม่กี่เดือนนะ
ใช้ไปสามเดือน
สามเดือนใช่ไหม
อยู่ที่ charger
นะครับ เออ
charger ไม่ดี
มันล็อกไม่อยู่ใช่ไหมมันเป็นไอตอนนั้นมันเป็นไอเขาเรียกว่าตัวพาวเอ็มอาร์นะธรรมดาเหมือนเป็น
ตัว
switching อ่ะ
ไอตัว อะไรนะตั้งไอ้นี่ไม่ได้ไง
เออมันตั้งการตัดตั้งไอ้ cycle ไม่ได้ตั้งรอบการชาร์จตั้ง C ค่า C ชาร์จไม่ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวจัดให้เพื่อน <coughs> ตู้นั้นผมก็ test ได้แล้วเชื่อมเหล็กเปิดแอร์เชื่อมเหล็กได้สองตัวพร้อมกันเลยนะครับแต่ก็เชื่อมเหล็กกับไฟเบอร์นี่พร้อมกันแต่ถ้าเชื่อมเหล็กก็อย่าเพิ่งใช้ไฟเบอร์เพราะว่ากำลัง peak ตัวนั้นได้ประมาณหมื่นเอาไม่ใช่ peak ถ้า peak ได้สองหมื่นสี่นะครับถ้าลากยาวๆอยู่ประมาณหมื่นพันนะครับอ่าลากยาวๆหมื่นพัน อันนี้พี่ใช้สูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่เคยดูไหมลากยาวๆเลยได้เท่าไหร่
อันนี้
สิบสองเค
ไม่รู้ก็ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันใครจะบ้าใช้เออ
ขอให้มันเปิดได้ใช่ไหมล่ะ ขอให้มันเปิดได้ขอให้มันใช้ได้
แค่ว่ามันใช้ได้มันไม่มีใครบ้าใช้อย่างทุกอย่างพร้อมกันหรอก
<laughs> แต่ว่าขนาดนี้ขนาดนี้แอร์ทั้งบ้านนี่กี่ตัวรวมทั้งบ้านหลังนู้นด้วยนะ
แค่ว่า หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวแปดตัว
แปดตัว
แปดตัว
แต่ก่อนใช้น้ำอุ่นด้วยใช่ไหมแต่ทีนี้ย้ายไปเป็นใช้แก๊สแล้ว เพราะว่าด้วยที่ว่าหนึ่งมันปลอดภัยด้วยเกี่ยวกับ safety อ่าแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็ อ่าใช้ยาวๆนี่นะครับมันจะมีที่ผมไอ้ make ให้สี่ข้อก็หนึ่งควรเรียนรู้การทำงานเบื้องต้นของอุปกรณ์ว่า charger เนี่ยทำงานยังไงนะครับอ่าแล้วพวกระบบแบต บี เอ็ม เอส แบตเนี่ยทำงานยังไงพวก balance เนี่ย protect balance ทำงานยังไงและอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานยังไง
ไม่ ไม่มี บี เอ็ม เอส
อ่า มีใส่แต่ protect balance ใช่ไหมแต่ว่าพี่เขารู้ว่าการตั้งค่าชาร์จยังไงอ่าแล้วแล้วก็ตั้งให้ ต่ำตัดยังไงเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ผมนี่ตัดตัดอยู่แล้วเนาะ
หลัก
เป็นมาตรฐานไหม
สี่สิบหก
อ่ามาตรฐานไหม
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ที่เราว่าเรา
อยู่ที่เราชอบแต่ว่าสี่สี่หกไม่อย่างพี่ว่าตั้งสี่หกมันเป็นมาตรฐานที่แบบ
อยากอยาก อ่ะมาตรฐานอยู่แหละ
เออมันมาตรฐานแบบที่มันตัดเองแล้วแบตมันไม่ต่ำ
ไม่อยากให้แบตมันเสื่อมไวแล้วก็
เออมันไม่
สี่เจ็ด
จริงๆมันลงถึงสี่สิบสี่ได้นะ
แบตมันจะดึงลึกไป
เออแต่ว่ามันจะดึงลึกไปนะครับค่า cycle รอบ cycle หรือว่าค่า C มันนี่แหละมันจะลงลึกไปแล้วมันก็จะทำให้แบตมันเสื่อมไวนะครับแต่พวกนี้ เอ็น เอ็ม ซี นี่ รู้สึกว่า cycle มันจะอยู่ประมาณ สามพัน เนาะ สามพัน ก็พี่น้องก็เอา สามพัน ไปหาร สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็ถ้า บางบางเจ้านี่สองวันยังไม่หมด cycle หนึ่ง cycle หนึ่งก็คือรอบชาร์จบางทีเขาใช้ไม่หมดแล้วก็เติมใหม่เราจะไม่นับต้องหมดแล้วก็ชาร์จใหม่นี่เขาเรียกว่าหนึ่ง cycle คือรอบการชาร์จนั่นแหละนะครับอ่ะที่ผมบอกกันแหละ นี่ขึ้นมาสี่ข้อหนึ่งควรเรียนรู้อุปกรณ์เบื้องต้นการทำงานของอุปกรณ์เบื้องต้นสองนะครับ อ่าจัดสรรงบเนี่ยว่าพี่มันมีงบอะไรนี่เป็นล้าน <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับนี่จัดสรรงบแล้วก็ใช้ตรงจุดเนี่ยว่าพี่เขาเอามาใช้อะไรที่แรกก็มีแอร์มีปั๊มน้ำมาเลยเห็นไหมแกก็แยกออกไปใช้ตรงจุดเหมือนแก๊สแหละแต่ก่อนใช้น้ำอุ่นเนี่ยอ่าแบบไฟฟ้าอันนี้มาเปลี่ยนเป็นแก๊สใช่ไหมใช้ให้มันตรงจุดอ่าก็เปลี่ยนระบบกันแล้วก็สามนะครับ เออ สองจัดสรรงบสามใช้ให้ตรงจุดสี่การดูแลรักษาเนี่ยเห็นป่ะคุณพี่แล้ว ดูแลรักษาดีดูแบตว่ามันจะเป็นยังไงมันการชาร์จเป็นยังไงแล้วก็เปลี่ยนจากระบบ อ่าชาร์จแบบที่ไม่มีตัว อ่าตัดอ่าแล้วก็เขาเรียกว่าล็อกโวลต์ล็อกแอมไม่ได้นะครับมันก็ ดันมาเกิน diff เจลแหละมันก็บวมมันก็อย่างนี้แหละอ่านี่ครับนี่มีสี่ข้อ อ่าสนใจก็โทรสอบถามกันตภณโซล่าเซลล์หรือว่าถามคุณพี่เพื่อนแหละว่าประกอบอะไรยังไงการใช้งานเป็นยังไงหรือว่ามันคุ้มไหมกับการลงทุนไป แต่ถ้าไม่คุ้มเนี่ยผมว่าพี่แกไม่เอาออกมาไม่เอาเพิ่มแน่นอน สามสี่ ปีมานี่เนาะเพราะปั๊มลงปั๊มน้ำทุกระบบนี่โซล่าเซลล์หมดเลยเนาะ
หมดทุกอย่าง
นี่ก็บ้านบ้านหลังใหม่นี่ก็ไปเจาะแล้วนะครับหมดเป็นแสนเนาะ ไปเจาะไปลงปั๊มโซล่าเซลล์อะไรเรียบร้อยนะครับผมอ่า สนใจก็โทรสอบถามเพิ่นเอาอ่ะวันนี้ก็ กดติดตามกันนะครับอ่าคลิปกันตภณก็จะมี อ่าคลิปเป็นประโยชน์ให้ท่านบ้างนะไปปักหมุดลายแท่งนะเพื่อเป็นประโยชน์แบบไม่ต้องเสียเงินอย่างเงี้ย อ่าสองก็คือ จะมีแบบอ่าการใช้งานแต่ละอย่างให้เบิ่งเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์ อ่าสามก็จะมีไร้สาระแน่ประโยชน์แน่ขายของแน่สไตล์กันตภณเอานี่ก็ ส่งคุณพี่เป็นวันที่ อันนี้น่าจะสิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับปีใหม่เพิ่นก็เริ่มขึ้นบ้านหลังใหม่จออะไรเรียบร้อยก็มาเอาอีกเบิ่งพี่น้องต่างกันนะนู่น โรงไฟฟ้าขนาดย่อมเลยนะครับพี่น้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอันนั้นว่าสิบสองกิโลวัตต์เท่าตัวนี้นะครับอ่าเพิ่นก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่งอ่าขอบคุณครับผม ก็แอร์ห้าตัวเนาะนี่กำลัง run อยู่แต่ที่แรกมัน peak ไปห้าหกพันนู่น <laughs> มันลงมา อากาศเย็นเนาะ
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นตอนนี้ก็ลากยาวๆได้ลากต่อเนื่องนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันวัตต์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันวัตต์เคยมีลูกค้าไปใช้นะครับแอร์เจ็ดตัวไปหมื่นสามหมื่นสามตัดเลยนะครับหมื่นสามพันกว่าตัดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ สิบสอง เค อ่า สิบสอง เค ก็ได้อยู่แบบลากยาวๆต่อเนื่องงานหนักๆก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์กว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นี่แหละประมาณนี้ แต่คือที่ผม test ลงคลิปให้ดูนั่นแหละอ่าอยู่ หมื่นสามพัน กว่าตัดอ่าตู้ สิบสอง เค นี่แหละ การ peak ก็อยู่การกระชากชั่วขณะก็คือ สองหมื่นสี่พัน วัตต์นั่นแหละครับ ตัวใหญ่ๆนะทองแดงเต็มทองแดงแท้ ช็อตตัดผิดขั้วตัดเหมือนเดิมนะครับผมนี่แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้ว ต่อไปสักหน่อยก็บอกคุณพี่ว่าเดี๋ยวผ่านมือถือ Wi-Fi แต่นี้ชิโนก็มีผ่านอ่ามือถือได้แล้วดู Wi-Fi ดูบลูทูธได้นะครับก็พัฒนาตามกาลเวลาไปนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดนี้ตอนนี้พี่มีปั๊มน้ำด้วยใช่ไหม โซลาร์เซลล์หมดแล้วไม่มีไฟฟ้าเนาะ
ตัดน้ำอ่ะ
ประมาณสองแรงนะครับเดี๋ยวปั๊มน้ำเก่าแกเนี่ย ปั๊มน้ำสระเนี่ย อ่าโซลาร์เซลล์เขาบอกว่าใช้แล้วมันคุ้มค่าอะไรไหมนี่ปั๊มน้ำสองแรงนะดู นี่ตู้ปั๊มน้ำ นะเป็นทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหมดนี่ครับสิบแอมป์กว่านี่ อ่าสิบแอมป์กว่านะ นี่นะครับ อ่าสิบจุดศูนย์สองแอมป์นะครับ ปั๊มน้ำสองแรงนะครับทุกอย่างเป็น เอ ซี หมดแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์หมดทั้งบ้านเลยไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ เนี่ยปั๊มน้ำเนี่ย สระว่ายน้ำแกเนี่ย ทุกอย่างนะครับ อืม นะทุกอย่างในบ้านหมดเลยนะครับ แอร์อีกหลายตัวอยู่ในนี้ ผมขอถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย ครับทุกอย่างใช้โซลาร์เซลล์หมด แอร์ห้าตัวคุณพี่บอกแล้วนี่เนาะ แล้วก็มีชาร์จไอ้รถไฟฟ้าก็ได้ ปั๊มลงปั๊มลมนี่ได้หมดนะครับ ปั๊มลมนี่ได้ นี่แอร์ งานหมดเลยนะครับนี่ นะครับ อืม แล้วก็ อยู่ในบ้าน น่าจะแกบอกห้าตัวน่ะ ในบ้านอีกอยู่ในบ้านอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็อยู่บ้านในตัวออกไปข้างนอกอีก นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็สองละ น่าจะอยู่นี่ อ่ะหาตัวที่เป็นว่า แล้วก็ปั๊มลงปั๊มน้ำนี่นะครับ เอาให้เบิ้งการใช้งานมันโอนแอร์คุณอยู่นี่ นี่ตัวนี้ นะครับ นี่อยู่นี่ อ่ะหาตัวที่เป็นว่า แล้วก็ปั๊มลงปั๊มน้ำนี่นะครับ มาครับผม